สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการก้าวคุง Channel อยู่ผมก้าวคุงนะครับผมวันนี้ผมจะกลับมาเล่น Minecraft กันอีกรอบนะครับผมก็ที่ผมเล่นไปในครั้งก่อนหรือครั้งหลังๆนะครับผมผมเล่นไม่เคยจบเลยนะครับผมคราวนี้นะครับผมจะเป็นเล่น Minecraft ผมของผมครั้งสุดท้ายว่าผมจะเล่นจบหรือไม่นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูว่าผมจะไปยังไงต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผม ไปมาเล่นกันเถอะมา อันนี้ผมก็ได้สร้างโลกใหม่มาก็เจอแบบนี้เลยนะครับผมมาตัดไม้ก่อนแล้วก็ตัดไม้เพื่อสร้างอ่าโต๊ะครับโต๊ะครับอ่าอ่าทำไอ้นี่ผมจะทำไอ้นี่ก่อนอ่าทำโต๊ะครับทำขวานแล้วก็ทำ pickaxe ก่อนนะครับดาบผมยังเพราะว่าผมจะเอา pickaxe ไปขุดหินแล้วค่อยมาทำเป็นดาบหินดีกว่านะโอเคได้มาห้าได้มาห้าอันก็โอเคได้มายี่สิบทำโต๊ะครับหนึ่งปุ๊บไม้ไม้อีกแปดโอเคได้อยู่อุ้ยได้ยินเสียงเสียงวัวเสียงวัวโอเคทำขวานฟ้าหน้าดำทำขวานก่อนต่อไปเราก็ทำ pickaxe ครับผมนี่โอเคผมขอสองอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยไปหาหาเหล็กขุดกันโอเคต่อไปครับผมจะเดินไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยหาทำเลสร้างบ้านก่อนก็ผมขอเก็บไอ้นี่ด้วยอ่าต้นไผ่ต้นไผ่ใช่ไหมโอเคเอาไปทำหนังสือได้นะครับผมโอเคนี่เดี๋ยวตัดไม้ไปเผื่อด้วยเดี๋ยวไม้ไม่พอนะโอเคครับโอเคก็ผมจะบอกอีกครั้งนะครับผมผมจะลงเกือบเกือบทุกวันนะครับเกือบเกือบทุกวันพอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคลิปลงใช่ไหมครับผมก็ขอต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ไม่ไม่ค่อยว่างแล้วก็ผม stream ในในอ่าในเพจผมด้วยนะครับในเพจ Facebook นะครับผมถ้าใครแบบสนใจก็ไปกดติดตามได้นะครับผมผมจะ stream นะครับผมเกือบทุกวันนะครับโอเคผมเจอหินละขุดหินก่อนนะผมจะ stream ทุกวันนะครับผมอ่าเกือบทุกวันนะครับผมอ่าส่วนมากที่ผมจะ stream ก็คือเกม Free Fire นะครับผมเกม Free Fire นะผมจะ stream ใครสนใจไม่ใช่ใครใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ใน stream นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ครับเพจของผมกับก้าคุงก็เหมือนชื่อช่องปกติเลยนะครับผมก็แฟนเพจนะครับผมเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับผมใครที่อยากเข้าไปดูหรือเข้าไปส่งดาวให้ผมนะครับผมก็เข้าไปได้เลยนะครับผมผมจะไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับผมโอเคตอนนี้เราขุดหินก่อนเออโอเคได้ยี่สิบการก่อนเอามาก่อนเอาเอามาก่อนโอเคโอเคไป อ่า โอ้โห กว้างมาก ก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำดาบก่อนนะ ทำดาบก่อน นี่ดาบเหล็ก มันเหลือใช่ไหม ก็ทำอีกแอกเหล็ก แต่ว่าผมจะใช้ไม้ให้หมดก่อนนะครับผม โอเค ผมจะใช้ไม้ อุ้ยหมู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  เอาหมูมาประทังชีวิตก่อน ไอ้หมูน้อย จะหนีไปไหนวะ มานี่ มานี่ อืม อุ้ยเป็นถ้ำอ่ะ ขอ ขอถ่าน โอ้ ไม่มีถ่าน จะขอถ่านสักหน่อยโย น้องหมูอีกแล้ว อุ้ย หมูเยอะ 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 อุ้ย ข้างล่างมี ขอ น้องหมู น้อง น้องหมู อืม ขอ ขอเอาประทังชีวิตหน่อยนะน้องหมู ขอโทษนะ ขอโทษนะ โอ้ย ไม่มีที่โล่งแล้ว ผมต้องการที่โล่งๆ ที่โล่งๆ เฮ้ย ตรงนู้นวัวใช่ไหมอ่ะ โอ้ย ใช่ โอ้ย ผึ้ง ตรงนี้มีอะไร อู้ ผมยังลงไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ อุ้ยอุ้ย ผึ้ง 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 เอ้ย เอ้ย ผึ้ง ผึ้ง เอ้ย เหล็ก ไม่ใช่เหล็ก เจอแล้ว เจอถ่านแล้ว โอ้โห เหล็กก็มี ถ่านก็มี ขุดไม้ไปก่อน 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 ก่อนอื่นผมต้องหาเตียงนอนก่อน หาแกะ หาแกะ เดี๋ยวคืนนี้ผมไม่มีที่นอน หาแกะก่อน เอา เอา เอามาสัก นี่เท่าไหร่ละ ห้าก้อน เออ เอามาสักห้าก้อนก่อน ก็ขุด โอ้ ขุดไม่ได้ เออ เอา ผมใช้นี่ก็แล้วกัน เออ โอเค ไหนๆก็เจอเหล็กแล้ว ก็ขุดไปเลยแล้วกัน เนาะ อืม ก็เอาเพิ่มไปสักหน่อย โอเค โอเคครับ โอเค แล้วก็หลังจากนี้นะครับผม ผมอาจจะ ผมกำลังคิดวิธี อ่า แบบยังไง แบบทำคลิป อ่า แบบ วีล็อก นะครับผม แบบ วีล็อก นะครับผม ผมก็กำลังแบบคิดอยู่ว่าจะทำแนวไหนแบบไหน ถ้าเดี๋ยวทำซ้ำเหมือนคนอื่นใช่ไหม วีล็อก มันมีเยอะแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมก็อยากแบบแปลกใหม่นะครับผม แล้วก็ภาค ภาคบอลด้วยนะครับ อ่า อัปเดตข่าวฟุตบอลนะครับผม อัปเดตข่าวฟุตบอลก็รู้อยู่แล้วครับ ผมแฟนแมนยูนะครับผม ผมก็จะอัปเดตข่าวแมนยูนะครับผม แต่ว่าผมจะพูดภาษาใต้นะครับผม นะ ผมจะลองหาข่าวมาเรื่อยๆนะครับผมจะพูดภาษาใต้นะครับผม ก็เดี๋ยวใครที่รอก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผม ก็ไม่นานเกินรอครับ ผมจะมาพูดให้อัปเดตข่าวของแมนยูให้ฟัง แต่ว่าช่วงนี้ยัง ยังไม่ค่อยมีข่าวนะ เพราะว่าเพิ่งจบฤดูกาลไปใช่ไหม แต่ว่ามันมีข่าวซื้อขายนะ แต่ว่า อืม แมนยูของเรายังไม่ได้ใครเลยสักคน คนอื่นเขาเปิดตัวไม่รู้กี่คนละ บาร์ซ่า สามสี่ ตัวไปแล้ว เรายังไม่ได้ ลิเวอร์พูลยังได้เลย คิดดู โอ้โห อุ๊ย เจอแล้วครับ เจอแกะเจอวัว โอ้โห เต็มเลยอ่ะ โอ้โห ได้ที่นอนแล้ว อุ้ย อุ้ย มองหน้าทำไม นี่ นี่มันต้องโดน มันต้องโดน ขอ ขอ อุ้ย ตกไปข้างล่างเฉยเลย ตกไปข้างล่างเฉยเลย ขุดมา ขุดมา โอเค นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ อ่า อัปเดตข่าวให้ ให้ ให้ได้นะครับผม ผมจะทำให้ได้นะ มา มา อืม อืม ได้ครบแล้ว โอเค โอ้โห อยากหาทำเลอะ วัวตรงนี้ก็มี โอ้โห แต่ว่าไม่เอาตรงนี้ ไม่เอา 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 เพราะว่ามันใกล้นี่เกินไป ผมไม่ชอบแบบนี้อะ โอ้โห ดูวัวสิ วัวเยอะเกินนะ อืม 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 เก็บวัวมาก็ได้ ผมหาที่ใหม่ เดี๋ยวค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ หาที่ใหม่ครับ โอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอเค ไหน ไปไหนละ ไปไหนละ โอ้โห โอ้ย ตอนนี้ผมหิว ผมหิว อ่า ตัวขับมาก่อน ทำเตาเผาก่อน ตอนนี้หิวมาก หิว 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 โอเค เผา อ่า นี่แล้วกัน ไปครับ โอเค เดี๋ยวผมไปฆ่าวัวก่อนนะ อุ้ย นู่นอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ What What เจ้าคือตัวอะไร เจ้าคือตัวอะไร ฉันไม่รู้จัก เจ้าคือตัวอะไร อุ้ย อะไร อืม พยศเหรอ เอาสิ อุ้ย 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 ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษครับ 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 อุ้ย มันตามมา ขอโทษครับ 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 ผมไม่รู้ครับพี่ พี่ผมขอโทษครับ ผมอ่ะ อือหือ ขอโทษครับ ขอโทษครับ แม่ เดี๋ยว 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 เอาคืนซะเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ได้มาแล้ว โอเค กินซะเลย เอา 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 ไปวางไม้ซะงั้น เอามา เอามา โอเค กินซะก่อน โอเค ไป เดินทางกันต่อครับ เดินทาง เดินทาง เดินทางกันต่อครับ โอ้ตรงนู้นข้างล่างมีถ่านนะ ถ่านเยอะเลยอะ ใช่ เราต้องไปทางนี้ เพราะว่าจะไปหาทำเลดีๆ ตรงนั้นอะไรอะ อุ้ย ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าขุดถ่านก่อนละกัน ผมจะเอาให้พังก่อน ผมไม่ยอม ผมจะเอาให้พังก่อน โอเค ขุดไปเท่าไหร่ละ โอเค เท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าถ่านเยอะ ยังไงแถวนี้ถ่านก็เยอะ นั่นอะไรอ่ะ What What โอ้ย ไบโอมนี้อีกแล้ว โอ้ย ระวัง ระวัง โอ้ย นั่นไง บอกว่าระวัง ระวัง ไปครับ ไปหาทำเลสร้างบ้านกันก่อน นะ ไปหาทำเลสร้างบ้านกันก่อนนะจ๊ะ โอ้โห นี่ใกล้มืดแล้วนี่ ใช่ไหม มันจะจะใกล้มืดแล้ว แต่ว่าผมลืมทำเตียงนะสิ แต่ว่าผมได้ ผมเจอแกะแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่มีที่โล่งเลยอ่ะ โอ้ทะเล โอ้ย เดี๋ยวอุ้ย อะไรอ่ะ หมู่บ้านใช่ไหมเอ้ย เอ้ย หมู่บ้านหรือเปล่า หมู่บ้านหรือเปล่า อุ้ย ไม่ใช่ ต้นไม้ ต้นไม้ โธ่คิดว่าหมู่บ้าน โอ้เซ็งเลยอ่ะ โอ้โห ใกล้มืดแล้วด้วย เดี๋ยว หาที่นอนก่อน โอ้โห หาที่นอนก่อน โอ้โห หาที่นอนก่อนค่ะ เดี๋ยวทำท่านก่อน ซอมบี้ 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 ซอมบี้เกิด ซอมบี้เกิด ทำที่นอนก่อน ทำที่นอนก่อน เร็ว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 เดี๋ยวซอมบี้เกิด เร็ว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  ทำที่นอนก่อน โอเค ได้ที่นอนแล้ว นอน นอนครับ นอน นอน ค่อยเจอกันเช้าวันใหม่ โอเค เช้าวันใหม่แล้ว ไม่มีอะไรนะ โอเค ไป ไปครับ ไปหาที่ทำเล ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเลดีๆเลย ทำเลสร้างบ้านเรายังไม่ได้เลยนะ โถเอ้ย เดี๋ยวเราเก็บ เก็บนี่ไปใช้ด้วย โอ้โห เยอะมาก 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 ไปทำหนังสือได้ครับ แล้วก็ไปทำโต๊ะ enchant ก็ได้ โอ้ตรงนู้นก็มี แต่ว่าผมพอละ ได้เยอะละ โอ้ไม่มี ไม่มีที่โล่งเลย อยากไปตรงนู้นอะ โอเค เดี๋ยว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 ก่อนนะ ทำเรือดีกว่าไหม ผมทำเรือดีกว่านะครับ อ่า เรือทำแบบไหน แบบนี้ไหม อ๋อ ผมลืมแล้วว่าเรือทำแบบไหน แบบนี้ไหมวะ ไม่ใช่ อ๋อ นี่แบบนี้ โอเค ได้ละ ได้แล้ว อึ๊บ โอเค ได้เรือ let's go ไปครับ ไปครับ ได้เรือแล้ว โอ้โอ้ชน ชน ใบบก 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 อ่า โอ้ย โอ้ย ชน โอ้ย ชน โอ้ย ชน โอ้โห ใบบัว โอ้ ใบบก มีชนใบบกสิ เออ เราไปหาทำเลก่อน นะครับผม โอ้ ชนอีกแล้ว โอ้โห เยอะจังเลย โอ้โห กลัวมัน กลัวเรือแตกกัน โอ้โห ชนอีกแล้ว โอเค เฮ้ย ฟักทอง ฟักทองใช่หรือเปล่า นั่นมันฟักทองใช่หรือเปล่า อู้ชนอีกแล้ว ต้องหลบ หลบใบบัวให้ได้ อึ๊บ โอ้ย ชน ใช่หรือเปล่า ฟักทองหรือเปล่า อุ้ย ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองเบบี ฟักทองวะครับ ฟักทองอะครับ เดี๋ยวเราเอา เอาเรือก่อน เออปึ๊บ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 เอามา โอเค มาขุดฟักทอง ฟักทองเจอฟักทอง ฟักทองวะครับ ฟักทอง อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันเลวีนใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คิดว่าเลวีน เอาฟักทองมาก่อนครับ เอาฟักทองมาก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาที่โล่งๆแถวนี้กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามเกาะ เราไม่ใช่ข้ามเกาะ ข้ามภูเขาลูกนั้นไป ครับผม โอเค ไป หาทำเลก่อน หาทำเลดีๆก่อนนะ ขอมีวัว มีวัว จบเลย มีวัวเยอะๆ เยอะกว่านี้ ตรงนั้นมันมีวัว วัว วัวเยอะที่ผมเกิดอะ มีวัวเยอะ แต่ว่ามันแบบยังไงอะ อ่า มันแบบพื้นที่มันน้อย โอเค ดูสิ มีที่ลงโอ้ no โอ้ย มี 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 แต่ว่าเหล็กแบบนี้อีกแล้ว ผมไม่ชอบ มีหมู วัวก็มี ไก่ก็มี ไอ้ อืม อืม อยากสร้างแถวนี้จัง แต่ว่าผมไม่ชอบแบบมีเหล็กแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็ดีไหม ดี แต่ว่าผมไม่ชอบ โอ้โห วัวก็เยอะ โอ้ย โอ้ย แกะก็มี สุดยอด โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ อุ้ย อุ้ย ไบโอมนี้อีกแล้ว ผมชอบ อุ้ย นั่นอะไรอะ What เดี๋ยวนะ What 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 นั่นอะไรอะ ไปดูซิ ไปดู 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 ไปดูซิ เฮ้ย อะไรวะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มันคืออะไรอะ ท่านผู้ชม ไอ้นั่นมันคืออะไร ไปดูซิ อุ้ย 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 what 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 ทุบได้ไหมเนี่ย โอ้ย obsidian แต่ว่าผมจะเอาอันนี้ ผมจะเอาอันนี้ ผมจะเอาทอง ผมจะเอาทอง ผมจะเอาทองครับ ผมจะเอาทองครับ โอเค หิว หิวแบบนึง ผมจะเอาทองครับ โอเค ต้องได้หมดเลย ผมจะเอาทองครับ ผมจะเอาทองครับผม อ่า ทุบได้ใช่ไหม โอเค ผมจะเอาทองครับ อ้าว ทองหาย อือหือ ผมทุบผิดอันนะ มันต้องใช้เหล็กอะ ผมลืม โอ้โห ได้เลย ผมลืม <laughs> ขอโทษ ผมลืมมาเสียไปแล้วเอ้ย ปลา เจ็ดเคปลาว่ะ ปลาว่ะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เรามาที่ไบโอมอีกไบโอมหนึ่งนะครับผม ผมลองหาพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านกันนะครับผม อยากให้ถ้าให้ดีผมอยากให้มีแบบหมู่บ้าน villager ด้วยนะครับแต่โอ้ย ตรงนี้ก็มีถ้ำเนาะโอ้ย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 เดี๋ยวนะ พีระมิดหรือเปล่าโอ้โห นู่ด้วยเฮ้ย หมู่บ้านใช่ไหมนู่เอ้ย แล้วนี่โอ้ย หมู่บ้าน เออหมู่บ้าน villager หมู่บ้าน villager ว่ะครับ เจอหมู่บ้านว่ะทุกคน ทุกคน เจอหมู่บ้าน villager ว่ะ ทุกคน เจอหมู่บ้าน ตรงนู้น ตรงนู้นไม่รู้ใช่ไหม หมู่บ้าน villager ทุกคน เย้ ในที่สุด โอเค มาสำรวจกัน มีตัวอะไรเนี่ย ตัวเขียนแผนที่เอาไปดีกว่า เอาเอาเอาขโมย ขโมย ขโมยไปเลย เออ เอามา มีอะไรอีกไหมโอ้ คิดว่าจะมี ไม่มีละ โอเค เช็ค เช็ค เช็คว่ามีเตียงผมมีแล้ว โอ้หญ้าเต็มเลยจ้า เอาหญ้าก่อน เราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์แล้ว แต่ว่าผมฆ่าไปหลายตัวแล้วนะ <laughs> ตรงนู้น อุ้ย ตรงนู้นเป็นพีระมิด ตรงนู้นเป็นพีระมิด เดี๋ยวเรามาสำรวจ เดี๋ยวเราสำรวจนี่ก่อน แล้วเราค่อยไปสำรวจพีระมิดกันนะครับผม ไป โอเค โอ้โห เจอ โอ้ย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 อ๋อโอเค ผมจะหากล้อง โอ้เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮึมผมจะหากล่อง เออ เดี๋ยว แลกได้ไหม อุ้ย ข้าวสาลี่ แลก emerald ได้หนึ่ง emerald อุ้ย มีกล่องด้วย อุ้ยแจ่มพุ่มไม้แห้งไม่เอาครับพุ่มไม้แห้ง เอาทำไมล่ะครับอ๋ออ๋อโอ้ย iron golem ก็มีนะ น่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย โอ้โห หญ้าเยอะเลย หญ้าเยอะเลยครับท่านผู้ชม สุดยอด สุดยอดมาก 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 เยี่ยม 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 ดูดิ ตัวนี้แลกอะไรได้บ้าง อ๋อ มันแลกไม่ได้ ตัวนี้ โอ้โห โอ้ย โกเลม ขอโทษครับ ผมกลัว ผมกลัว เฮ้ย นี่อะไรอะ What แต่ว่าผมไม่กลับ <laughs> ไม่พอมันเคาะแล้วมันมันทำให้อ่าหมู่บ้านมินิไอไอตัว villager มันวิ่งหนีเข้าบ้านไง ใช่ เออโอเคเอ้า อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย โอเค เอ้ย โอเคตรงนี้เป็นหมู่บ้าน villager เดี๋ยวผมยังสำรวจไม่เสร็จเลย สำรวจอีกตัวนี้มีอะไรไหมไม่แลกว่ะ ไอ้ข้างในมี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 อีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ ไม่แลกว่ะโอเค โอเคสำรวจหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา อ่าไปที่พีระมิดกันนะครับผม พีระมิดตรงนู้นใช่ไหมพีระมิดหรือว่าหมู่บ้าน villager ไม่รู้ นะครับผมไปไปดูกัน ไปดูกันแต่ว่าฟ้าใกล้มืดอีกแล้ว ฟ้าใกล้มืดอีกแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า ผมจะตั้งปักหลักที่นี่อาจจะเป็นไบโอมตรงนู้นที่โล่งๆตรงนู้นนะครับผม เฮ้ยเป็นพีระมิดว่ะทุกคนดูว่าเอ้ยเราสร้างบ้านตรงนู้นดีกว่าหมู่บ้าน villager อยู่ตรงนี้ นะครับผม โอเค เราอู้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 เดี๋ยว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  ตรงนู้นนะโอ้โหมีหลายที่จังเลยโอเค อ่าหาทางเข้าพีระมิดก่อน พีระมิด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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีท็อตด้วยผมมีท็อตผมมีท็อต ผมมีท็อตด้วยนี่นี่เดี๋ยว ผมรู้ ว่ามันมีระเบิด ใช่มันมีระเบิดครับ ผมรู้ครับ ผมรู้ครับ นี่ไง มันมีระเบิดครับเราต้องเอาระเบิดออกก่อนเข้าใจไหม อ่าผมเล่น Minecraft มาเยอะไงผมรู้ไง ทูใครจะไม่รู้ นี่ นี่ โธ่ โอ้โหนี่นี่ ผมรู้ โอ้โห ได้กล่องโอ้โหทอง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 อ๋อ ทิ้งอะไรไปได้บ้างเนี่ยทิ้งอันนี้ไป ทิ้งอันนี้ไปบัวบกทิ้งไป เรือทิ้งไปค่อยอัพใหม่ กระดูก กระดูกเอาไปเก็บนี่โอเคเอานี่มานี่ทองมานี่ อ๋อทองมานี่เปิ้ลทองมานี่ โอเค ตรงนี้อู้ย ทนไฟโอ้โหเอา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 ครับ โอ้โหเล็กกับอะไรต้องเรือออกไปเอ้ยเรือเรือ เรือออกไปโอ้โห อันนี้ออกไป โอ้โหใหญ่แมงมุม ใหญ่แมงมุมเยอะซะเหลือเกินออกไป กระดูก กระดูกออกมา โอ้โหอะไรทนไฟสองอันนี้ทนไฟสามโอเคผมไม่เก็บไว้ โอ้ยไอเมอรัลก็มีเอเมอรัลเอเมอรัล เล่นปืนก็มี โอเค เอาเอานี่มาด้วยแล้วกัน อ่า แทนอะไรดี แทนนี่แล้วกัน ไป กล่องสุดท้าย อื้อหือ อื้อหือ เหล็กก็มี เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กจ้า โอเค ครบแล้ว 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 โอเค ไป เราขึ้นกันเถอะ เราได้ของครบแล้ว เอา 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 โอเค ไปครับ โอ้โห คุ้ม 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 ลงมาคุ้มมากเลย ไปครับ โอ้ มืดแล้วท่านผู้ชม นอนก่อนนะ นอนก่อน นอน นอนในพีระมิดไปก่อน นอนไปก่อนนะครับ โอเค ตื่นเช้าแล้ว ตื่นแล้วจ้า ตรงนู้นอะไรอ่ะ หมู่บ้านอีกแล้วเหรอ โอ้โห หมู่บ้านอีกแล้วท่านผู้ชม หมู่บ้านอีกแล้วว่ะ ผู้ชม หมู่บ้านอีกแล้ว เดี๋ยว ผมต้องไปสำรวจ โอ้โห ดูสองหมู่บ้าน แล้วก็พีระมิดหนึ่ง สุดยอด คุ้ม คุ้ม คุ้มครับ ดี yes เราได้ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราได้ที่แบบเราจะ ตั้งที่อยู่อาศัยของเรานะครับผม โอเคครับ ไป เราไปสำรวจ เราไปสำรวจสักก่อนนะ ยูฮู สวัสดีครับ มีอะไรไหม ไม่มี ตัวนี้มีไหม นี่มีไหม ไม่มี โอเค เราค่อยมาเก็บนะ หากล่องก่อน กล่อง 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 กล่องมีไหมกล่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โอ้ ไม่มีกล่องอ่ะ อ๋อ ตัวนี้แลกได้ไหม ตัวนี้ก็แลกไม่ได้ โอ้โห มีแมวด้วย มีแมวด้วย โอ้ย ข้างบนแบบนี้ ต้องมีกล่องสินะ ใช่หรือเปล่า นี่ไง ขนมปัง อันนี้อะไร หนังสือ อืม หนังสือแทนอะไรได้บ้าง แทนนี้ก็ได้ บอก โอเค โอเค กล่องผมค่อยไปทำเองดีกว่า ให้เมเนเจอร์เก็บไว้นะ โอเค มาดูบ้านหลังนี้กันครับ ไม่มีอะไร แลกได้ไหม แลกไม่ได้ โอ้โห แอะเอาแอะเอาแอะตบ โอ้ย กล่องอีกแล้ว อืม ไม่เอาอ่ะ ไม่ ผมมีเยอะละ ของผมก็เต็มด้วย โอเค เช็ค เช็คให้หมดครับผม เช็คให้หมดครับผม อ๋อ มางอแงงอแงเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวก่อน แอะ ไม่มีอะไรครับ อ๋อ อุ้ย บ้านนี้หลัง อุ้ย แลกอะไร อุ้ย อุ้ย แลกได้นี่ โอ้ย แค่สิบ ไม่ได้ อือหือ อิด ไม่ได้ ไม่เอา โอ้โห เข้าบ้านไปเลย โอ้ย ฮึ ฮึ มีอะไรไหมไม่มี ไม่ ไม่มี โอเค ผมเช็คแล้ว ไม่มีนะครับผม โอเค ก็ โอเค ไป เราไป หาทำเลตรงนู้นดีกว่านะครับ นี่ ใกล้ๆพีระมิดเลย โอเค ไป อึบ อึบ ตอนนี้เราก็โอเคแล้ว เจอสองหมู่บ้านมินิเจอร์ แล้วก็หนึ่งพีระมิด แล้วเราเราสำรวจหนึ่งพีระมิดไปแล้วนะครับผม โอเค ไปครับ อึบ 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 โอเค ผมจะอยู่แถวนี้ เพราะมีวัว มีไก่ด้วย โอเค วางรากฐานตรงนี้ ตัวครับ โอเค วาง วางรากฐานตรงนี้ โอเค โอเค เผาก่อน เผาอะไรได้บ้าง อ่า โอเค แล้วก็ทำโต๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ทำโต๊ะ ทำ อ่า ไอ้นี่ ที่เก็บของ อืม ไม่ใช่สิ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อึบ อึบ โอเค เก็บของครับ เก็บของครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาหมาด้วย ฮะ โอเค โอเค เราต้องไปหาหมาด้วยนะ โอเคนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปแรกครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นอนที่แบบเราจะอาศัยอยู่ครับผม เพราะว่าเราได้หมู่บ้านมินิเจอร์สอง สองหมู่บ้านนะครับ แล้วก็หนึ่งพีระมิด แต่ว่าพีระมิดนี้เราสำรวจไปแล้วนะครับผม แต่ว่าเราดีเรามีเราเจอหมู่บ้านมินิเจอร์นะครับ สองที่เลยนะครับผม แล้วก็ทำเลตรงนี้ก็ดีด้วย มีวัวมีไก่ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผม ผม ผมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม กดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ